มาแวะซื้อกับข้าวอยู่ตลาดแลงหนองหานข้างไปรษณีย์ โซกับลูกอยู่ดอกค่ะว่าสิบ่กินข้าวแลง อาหารบ่ค่อยย่อย ซื้อกับข้าวไปไว้เพราะว่าไปฮอดเรือนก็คิดยากว่าสิเฮ็ดอิหยังกินคือเก่า ซื้อกับข้าวไปเลยจะได้ไม่ต้องยุ่งยากว่าจะทำอะไรกินเอ้าร้านที่ร้านนั้นบ่มาขายตัวนี้ร้านกับข้าวคือบ่โอ้มื้อนี้วันจันทร์ เห็นบ่คนไปขายอยู่ตลาดอั่นวันจันทร์ จ้างถอยขี้คร้านไปซื้ออยู่เนี่ยล่ะลูก
กินหลายแค่ปัน
เราไปซื้อร้านที่อยู่ข้างๆละข้างๆร้านส้มตำลำยองอิหยังนั่นก็ได้ แต่ว่าอั่นร้านอั่นครัวกานดานี่แต่เก่าแม่นวันจันทร์เพิ่นก็มาขายเดะมื้อนี้เพิ่นคือบ่มา ปกติเลาบ่หยุดนะ อั่นร้านค้าเหลือน้อยน้อยหนึ่งค่ะลืมคาวว่ามื้อนี้วันจันทร์ คนไปตลาดนัดวันจันทร์หมด แต่ก็ยังมีร้านนี้อยู่ เลือกเอาเลยลูกเพื่อกินมื้ออื่นเช้านำ เอาอะไรดี
อันนี้
เอาเลือกเอา เพราะว่าแม่สิบ่กินข้าวแลง <laughs> เอาขาหูบ่
หรอมัน นะ แต่ละคนนี่
ฮะ
เอาจักอย่าง เออเออ
อัน
บางคนคือว่ามันอีไก่ถือว่า
เอาอีกจักอย่างหนึ่งลูกเอาผัดเส้นบ่
ด่ากันได้ใส่หน้าได้อืม
อยากกินอะโวคาโดปั่นอะโวคาโดปั่นเดี๋ยวเราไปซื้ออะโวคาโดปั่น โอ๊ยตลาดโล่งโหลงเหลงมากเลย ยังดีนะมีกับข้าวขาย เอาหมกหน่อไม้บ่ลูกอยากบ่ หมกหน่อไม้ใส่หมู แม่คือเป็นอยากๆวะแต่ว่าเราคือบ่มีข้าวเหนียว หมกหน่อไม้ใส่หมู